หารถกระบะแบบฟรีดาวน์ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ออโต้คุณพี่ไม่ควรพลาดรับชมคลิปนี้นะ วันนี้เอามาอัปเดตให้ดูสักประมาณ หกเจ็ด คันแล้วกันนะคะเป็นรถประวัติศูนย์ปลดระวางมีทั้งแบรนด์หลักและแบรนด์รองนะพี่พี่ท่านใดที่มองหาไว้ใช้งานนะคะเป็นกระบะยกสูง เป็นทั้งแคปและ สี่ ประตูเกียร์ออโต้และเกียร์ manual ด้วยนะคะใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดรับชมรายละเอียดในคลิปเต็ม ตามไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันคออโต้ทุกท่านทุกคนด้วยยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองเนี่ยสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆกับอันอันคออโต้นะคะวันนี้หนูอยู่สาขาที่หนึ่งนะคะ บิ๊กซีตรงข้ามเลยคุณพี่จุดพิกัดง่ายๆนะคะมองหาบิ๊กซีสุวินทวงศ์เดี๋ยวเจอบริษัทหนูเลยนะวันนี้นำมาอัปเดตให้ดูนะคะเป็นรถกระบะยกสูงนะคะมีทั้งสี่ประตูออโต้สี่ประตู manual แคป manual แคปออโต้มีหมดนะคะใครที่หาไว้ใช้งานวันนี้บอกเลยว่าอย่าพลาดรับชมรายละเอียดในคลิปนี้นะฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันบางคันผ่อนเริ่มต้นเป็นแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นคุณพี่ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะคะสำหรับรถกระบะนะใครหาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้นะคะเดี๋ยววันนี้น้องอันอันนำมาอัปเดตให้ดูนะประมาณ สี่ ห้า หก คันแล้วกันคุณพี่ใครที่มองหากระบะแบรนด์หลักเนาะไม่ควรพลาดนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มกันเลยคันแรกเลยแล้วกันนะคะคันนี้จำได้ว่าไมล์หลักหมื่นด้วยนะคะได้เป็นตัว สี่คูณสี่ สองจุดแปด นะคะตัวนี้เป็นตัว G นะคะขับสี่ค่ะคุณพี่ สี่คูณสี่ ดิฟล็อกนะคะคันนี้แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบกล้องถอยหลังเดิมโรงงานเลขไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว G นะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะราคา เจ็ดแสน ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะสภาพตัวรถสวยจัดแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยไฟทงไฟท้ายมาเดิมโรงงานนะคะได้เป็นตัว G แบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบกล้องถอยเดิมโรงงานนะคะมือเปิดเป็นโครเมียมไฟเบรก แอล อี ดี นะคะแม็กไลเนอร์สวยๆเลยด้านในไม่มีร่องรอยกินเนื้อใดๆทั้งสิ้นนะคะกระจกเดิมโรงงานทุกเดิมทุกบานนะคะเดิมทุกบานและได้ในส่วนของติดในส่วนของแจ้งเตือนในส่วนของกันขโมยมาให้และที่สำคัญนะระบบไล่ฝ้าไล่หมอกบานหลังเนี่ยเราติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะบอกเลยว่าครบจบในคันเดียวนะคะคันนี้ได้เป็นสี่คูณสี่ได้กระบะสี่ประตูด้วยตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะให้ดูภายในเลยกริบกริบนะได้เป็นเบาะหนังนะคะสภาพตัวรถเนียนกริบเลยโครงสร้างเหลี่ยมลายบอดี้มาเดิมหมดไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีตรวจรถให้นะมีปรับอากาศลมแอร์ด้านหลังด้วยนะคะคันนี้ก็ได้เป็นรถมือเดียวนะคะสภาพตัวรถสวยมาประมาณ เจ็ดหมื่น ราคา เจ็ดแนสี่หมื่นเก้าพัน หัวน็อตกิ๊บกริบ เม็ดอาร์ครูกลมสภาพสวยนะคะ เบาะตึงๆแบบนี้สะอาดสะอ้านน่าใช้งานกว้างนะภายในได้เป็นสี่ประตูนะคะ มือเปิดเป็น Smart Entry Keyless มีเบ้ากันรอยมาให้แล้วเรียบร้อย โลโก้นะคะทุกอย่างมาครบเลยนะคันนี้ เดี๋ยวให้ชมภายในด้านหน้าตัวรถดีกว่านะคะ ให้ชมด้านหน้าตัวรถก่อนนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้ามาแบบเต็มใบเหลี่ยมสันคมบอดี้แก้มข้างไม่มีร่องรอยนะคะ สภาพสวยเลยนี่ไล่ให้ดูทุกคันเลยนะคะ จอดเรียงรายกันอยู่ตรงนี้ ใครที่อยู่ใกล้ๆระแวกใกล้เคียงแวะมาดูรถได้นะคะ สวยคันนี้ สองจุดแปด ตัว G ขับ สี่ นะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่น นะ เกียร์ manual เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ power mode eco mode ได้หมดเลย จอกลางทัชสกรีนนะคะ พวงมาลัย multi function นะ ก็จะสามารถสั่งการด้วยเสียงรับโทร ปรับเซตหน้าหน้าจอทิศหน้าจอได้นะ อ่า นะคะ ไมล์ หกหมื่นสี่พัน นี่ แจ้งไมล์เกินด้วยนะคะ ไมล์น้อยจริงนะคันนี้ ไมล์ หกหมื่นสี่พัน นะคะ สวยนะ Engine Start Stop นะคะ หลังคงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้าน ใครสนใจเจ้าคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตกิ๊บกริบเงาเงาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ กระจกออโต้สี่บานนะ ปรับเซตในส่วนของเซ็นทรัลล็อก แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้ามองข้าง เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตกิ๊บกริบเลยนะคะคันนี้ ใครสนใจเจ้าคันนี้นะ ไมล์ หกหมื่นสี่พัน นะคะ ได้เป็นตัว สองจุดแปด ขับ สี่ นะ เป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ เป็น double cab Prerunner เกียร์ manual นะคะ สภาพสวยสภาพกริปเดิมโรงงานเนี่ย แม็กมาพร้อมกับยางใหม่ๆให้แบบนี้ หน้ายางพร้อมลุยนะคะ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะ ใครสนใจช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างแล้วเรียบร้อยทักมาได้เลย สี่คูณสี่ Diff Lock คันนี้น่าใช้งานค่ะ ไมล์แค่ หกหมื่น กิโลนะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของกระบะรีโวนะคะ สวยเลยตัวนี้น่าจะเป็นเกรดรุ่นตัว E นะคะคุณพี่ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีกล้องถอยเนาะ จะได้เป็นเบาะผ้าด้านใน จะไม่มีจอทัชสกรีน แบตโลโก้ทุกอย่างก็มาครบ ไฟท้ายก็ได้เป็นเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ นี่ แม็กไลเนอร์สวยๆ ไม่มีร่องรอยกินเนื้อสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของกระจก part เดิมโรงงานทุกบาน ติดไลท์ฟ้าไล่หมอกมาให้ สี่ประตูคันนี้นะ แม็กนะคะ ให้ดูก่อนนะ ถ้าแม็กมาแบบนี้นะ ตัว E ไม่ใช่แล้วคุณพี่ น่าจะเป็นตัวมิดหรือเปล่านะคะคันนี้ อ่ะ ให้ดูนะคะ อ่ะ ตัวรถล็อกนะ คุณพี่ขออภัยด้วยนะคะ ด้านหลัง อ่า ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ manual อีกคันนึงนะคะ เกียร์ manual นะคะ เข้าใหม่แน่เลยคันนี้นะ ราคาชัดเจนเนี่ยยังไม่ได้มานะคะ แต่ว่าถ้าทรงเนี้ยสเปคนี้มาราคาไม่เกิน สี่แสนแป ปดหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ถ้าใครสนใจนะคะทักมาได้แต่ว่าพอเป็นตัวสี่ประตูแล้วนะหนูขอคาดการณ์ไว้ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วกันนะคะคันนี้ขอคาดการณ์ไว้นะคะน่าจะเป็นตัว E plus นะเพราะว่ามีกล้องหน้าจอแต่ว่าได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ไม่งั้นก็ใครสนใจเนาะอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะแอดมาดีกว่าเพราะว่าภายในมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะตัวรถนะคะแต่ว่าใดๆคือเป็นเกียร์แมนนวลนะคะต้องดูก่อนสี่ประตูเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่คันนี้เพิ่งเข้าก็ใหม่กิฟแบบนี้เลยนะคะ ใหม่มากๆนะคะ เลขไมล์เนี่ยไม่ขึ้นโชว์ไม่แน่ใจนะคะทักเข้ามาได้นะรถใหม่จำป้ายทะเบียนไว้คุณพี่คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจเนาะน่าจะอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ไม่เกินนะคะใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาได้เลยนะคะสวยเพิ่งเข้าใหม่นะ ทักเข้ามาได้ถ้าชอบสีขาวเกียร์แมนนวลนะคะคันนี้หนูขอดิบราคาไว้ก่อนละกันเพราะว่าไม่แน่ใจนะไม่อยากบอกแบบว่าตรงๆเนาะเดี๋ยวมันผิดพลาดขึ้นมานะคะทักเข้ามาสอบถามเนาะพี่แคปป้ายทะเบียนมานะเจ็ดหนึ่งสามกรุงเทพเจ็ดสองหนึ่งสามกรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้ก็มาใหม่อีกหนึ่งคันแต่ว่าคันนี้เป็นเกรดรุ่นตัว E plus แน่นอนนะคะมีกล้องด้านหลังให้นะ นี่แบรนด์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ สภาพสวยกริบนะไฟทงไฟท้ายไม่มีร่องรอยแตกลายงานะคะเป็นสี่ประตูนะคะเกียร์ออโต้คันนี้เพิ่งเปลี่ยนป้ายทะเบียนแน่เลยนะน่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่น ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่าภายในสวยๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลขไมล์ประมาณแสนแสนต้นๆนะคันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณพี่เลขไมล์ประมาณแสนต้นๆเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ด้านหน้าสวยนะ เตรียมสันคมเดิมหมดหลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านจอกลางทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์อัตโนมัตินะคะเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะคะ สวยเลยนะคันนี้ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้เป็นรถปี สองพัน ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ เรียบบอดี้สวยๆเลยถ้าพี่ๆสนใจหากระบะไว้ใช้งานเนาะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเป็นสี่ประตูหรือว่าเป็นเกียร์แมนนวลสี่ประตูเกียร์แมนนวลแคปเนี่ยทักมาได้ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะคะแต่บางคันราคามันใกล้ๆกันตัวรถมันเข้ามาคล้ายๆกันนะคะก็ไม่สามารถจำหมดได้นะคะคุณพี่แต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมตัวรถก็ทักเข้ามานะอย่างคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเหมือนกัน ห้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน นะคะได้เป็นเกรดรุ่นตัว E plus นะคะ สภาพตัวรถสวยเลยนี่ด้านหลังนะกล้องถอยมีมาให้แล้วจอกลางทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสีขาวสี่ประตูเกียร์ออโต้เนี่ยค่ะ ใครสนใจทักเข้ามาได้นะคันนี้ พร้อมกับจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนประมาณหมื่นต้นๆนะคะ มาดูคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกรดรุ่นตัวอ่าตัวมิดนะ นี่นะคะ ถ้าแม็กแบบนี้น่าจะเป็นตัวมิด ตัวเมื่อกี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นตัวมิดไหม เพราะว่าแม็กมันคล้ายกัน แต่ว่ามันได้เป็นสี่ประตูเกียร์ manual แต่ทีเนี้ยถ้าตัวมิดมันจะมีกล้องหลังไงพี่ เพราะว่ามันมีกล้องหน้าจอมาแล้วนะ ก็เลยขอดีไว้ก่อนมันเป็นรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้แบบโลโก้อยู่ครบ กล้องถอยเดิมโรงงานสีดำ ไมล์สามหมื่นนะคะคุณพี่ ไมล์สามหมื่นเก้าพันโลปี สองพันยี่สิบสอง เซ็นเซอร์สี่ตำแหน่ง รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์มือเดียว ป้ายทะเบียนได้ตามนี้เลย สวยมากๆ เหลี่ยมสันคมบอดี้ใหม่กิ๊บเลยไม่มีร่องรอย ปี ยี่สิบสอง ไมล์สามหมื่นเก้าพันนะคะ ได้เป็นเกรดรุ่นตัวมิดนะ นี่ เป็นแคปนะคะ ยกสูงเกียร์ manual ราคา ห้าแสน ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์สามหมื่น สภาพตัวรถนี่สวยทุกฝั่งเลย แม็กอลลอยยางพร้อมใช้งานนะคะ ได้ยางดันลอปด้วยนะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ บันไดแก้มข้างไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าหกสิบ ปี คันนี้ไมล์สามหมื่นและ สามหมื่นเก้าพัน กิโลจริงๆนะคะ ตัวรถล็อกเบาะหนังเนี่ยนะ ได้มาแล้วเรียบร้อย จอกลางทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สภาพตัวรถสวยครบจบหมด ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง เกรดรุ่นตัวมิดนะคะ เป็นตัวแคป manual นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน เหลี่ยมสันคมบอดี้มาเดิมหมด เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง ตำแหน่งนะคะ ไมล์สามหมื่น ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง สวยมากๆ ใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาสอบถามได้เลย สีดำบอกเลยว่าใช้งานยังไงก็สวยนะคะ พี่ท่านใดสนใจคันนี้อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมพร้อมเรทผ่อนรายละเอียดทักเข้ามาได้ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างนะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ คันนี้ไมล์น้อยจริง น่าใช้งานจริง ปีใหม่ด้วยนะคะ ครบจบในคันเดียวนะ มาจัดได้เลย ขนหนักบรรทุกหนักได้ นั่งได้หลายคนไม่แออัดแน่นอน ข้างหลังได้นั่งได้ประมาณ สามถึงสี่ ถ้าตัวเล็กนะ ด้านหน้าอีกสองนะคะ บรรทุกได้ประมาณ ห้าหก คนเลยทีเดียวนะ ถ้าคุณพี่สนใจรถใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ ให้รีบทักเข้ามาได้เลยฟรีดาวน์จัดเต็มได้ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นประมาณหมื่นพันนะคะ ถ้าจับแบบฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ เทอมเลยนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาหาหนูช่องทางหนูขึ้นให้ด้านล่างแล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูคันนี้กันบ้างนะคะ เกรดรุ่นนะ ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ สองจุดสี่ E Plus แต่ว่าเป็นตัวแคป Prerunner นะคะ เป็นตัวแคปออโต้นะคะคุณพี่ สภาพสวยนะ เดิมโรงงานนะคะ มากิฟเลยนะ แต่จริงๆมันไม่ได้แตกต่างกันนะคะกับตัวมิดนะ นี่ต่างกันเลยจริงๆคือแม็กนะคะ แม็กนะ รูปร่างภายในออปชั่นเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาดีปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าๆนะคะ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้นะ ภายในได้เบาะนะคะ ที่เป็นเบาะหนังนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์อัตโนมัตินะคะ เลขไมล์ประมาณแสนกลางนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะ คันนี้ติดสติกเกอร์ ที อาร์ ดี มานะคะ รอบคันเลยนะ สีขาว แคปเกียร์ manual นะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ทักมาสอบถามรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมได้ พร้อมกับฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะ น่าใช้งานมากๆนะคะ สีขาวคันนี้เจ็ดอ่า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สติกเกอร์แก้มข้างมีมาครบสวยๆ กล้องถอยจอกลางทัชสกรีนพวงมาลัย multifunction นะคะ น่าใช้งานมากๆเลยนะสำหรับใครที่สนใจเนาะทักเข้ามาสอบถามดูได้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะส่งให้นะคะ คันนี้ผ่อนประมาณ แปดพัน ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ นี่เรามีสีบรอนซ์เงินให้ดูอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นเกรดรุ่นตัว E นะ คันนี้เป็นเกรดรุ่นตัว E นะคะ สองจุดสี่ E Prerunner นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เซ็นเซอร์ สอง ตำแหน่งนะด้านหลังนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียม กระจกนะคะ เดิมโรงงานทุกส่วนไฟเบรก แอล อี ดี แม็กไลเนอร์สภาพสวยๆนะคะ น่าใช้งานเกรดรุ่นตัว E เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะ ผ่อนได้เลยนะ ประมาณเดือนละประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะคะ เก้าพัน ปลายๆเท่านั้นเลยนะ ไฟหน้าจะเป็น multi reflector นะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ จัดได้ถ้าหาราคาเบาๆหน่อยก็เล่นตัว E พวกนี้นะ ตัวเริ่มต้นนะคะ ออปชั่นก็ไม่ได้เยอะมากแต่ราคาไม่แรงนะ หรือว่าจะเป็นแคปออโต้ก็ได้นะ ราคาอยู่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับใครสนใจคันไหนเนาะ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วคุณพี่ทักเข้ามาได้เลยนะ หากระบะไว้ใช้งานนะคะ สวยๆแบบนี้เข้ามาลองขับมาลอง test drive กันก่อนได้นะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันนะคะ บริษัทอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะคุณพี่นี่ตรงข้ามกันเลยบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ นะ ชื่อว่าบริษัททออโต้นะคะ คนที่พูดอยู่ตอนนี้คือเซลอันอันนะคะคุณพี่ถ้าคุณพี่สนใจนะคะ ติดต่อน้องอันอันได้นะคะ หากระบะไว้ใช้งานสวยๆคัดสภาพโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี ติดต่อเข้ามาได้เลยช่องทางด้านล่างติดต่อได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเบอร์หรือไลน์นะคะสำหรับวันนี้หนูขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจคันไหนแคปป้ายทะเบียนเนี่ยด้านหลังแบบนี้แหละทักมาหาหนูได้เลย เดี๋ยวส่งรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมให้ดูแน่นอนนะคะฟรีดาวน์ได้ทุกคันไม่ต้องใช้เงินออกรถคุณพี่หารถกระบะไว้ใช้งานนะทักเข้ามาได้จริงๆมีเยอะกว่านี้มีสองสาขานะคะ วันนี้เอามาอัปเดตให้ดูคร่าวๆเนาะสำหรับใครที่สนใจติดต่อได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะสำหรับวันนี้หนูขออนุญาตลาทุกท่านทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ